มาที่ การสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพกันค่ะ โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีค่ะกรมการแพทย์ก็ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคเพื่อสุขภาพของตนเองนั่นเองค่ะ พาไปห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลไร่น้อยเนาะค่ะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์ ก็ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไร่น้อยค่ะและกับภาคีเครือข่ายได้จัดกิจกรรมโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็งรอบรู้มะเร็งกับ UBCH ครั้งที่สิบสองเนาะค่ะจัดขึ้นประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะรู้เร็วรักษาทันป้องกันได้เนาะค่ะ ซึ่งมีนายอรรถวิทย์ภักดี รองผู้อำนวยการด้านอำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีร่วมกับนายอนันต์กิ่งวันเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่น้อยเนาะค่ะเจ้าหน้าที่บุคลากรด้านการแพทย์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านร่วมในการเสวนาในหัวข้อมะเร็งกระเพาะปัสสาวะรู้เร็วรู้ทัน รักษาป้องกันได้เนาะค่ะและก็ใส่บริการบูธบริการสุขภาพเพื่อประชาชน ซึ่งเดือนพฤษภาคมค่ะนั่นก็เป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์ก็ได้จัดกิจกรรมเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะให้มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตซึ่งเป็นความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเพื่อสุขภาพที่ดีของตนเองแหละค่ะและก็เพื่อคนที่เฮาฮักสร้างทีมต่อสู้โรคมะเร็งเพื่อเป็นเครือข่ายการเฮ็ดงานเพื่อดูแลดูแลประชาชนค่ะซอยลดอุบัติการณ์การเกิดโรคและลดการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ
ค่ะมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนี่ค่ะเกิดจากภาวะที่เซลล์เยื่อบุผิวด้านในของกระเพาะปัสสาวะค่ะเจริญเติบโตเร็วผิดปกติจนกลายเป็นเนื้อร้ายค่ะพอผู้ป่วยรายใหม่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายเฉลี่ยมือละเจ็ดคนเลยเด้อค่ะคิดเป็นร้อยละสองของมะเร็งทั้งหมดค่ะพอในผู้ชายหลายกว่าแม่ยิ่งค่ะประมาณ สามถึงสี่ เท่าเลยนะคะเป็นมะเร็งที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงเกือบถึงร้อยละยี่สิบเลยนะคะซึ่งการตรวจพบแล้วก็ได้รับการรักษาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นสิสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้ค่ะโดยบ่ทราบโดยบ่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะแต่พบว่ามีหลายปัจจัยเสี่ยงค่ะที่อาจสิเกิดขึ้นบ่ว่าสิเป็นการสูบบุหรี่ค่ะการสัมผัสสารเคมี การติดเชื้อหรือระคายเคืองในกระเพาะปัสสาวะ หรือว่าติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะแบบเรื้อรังนะคะ แล้วก็การอักเสบระคายเคืองจากก้อนนิ่วเป็นต้นนะคะ ก็คืออาการเราเนี่ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนี่กั้นฉี่พร้อมเด้ค่ะ กระเพาะปัสสาวะนี่อักเสบได้เด้
อืม
แล้วคันเกิดมันอักเสบบ่อยๆ
ค่ะ
มันก็สิก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ควรที่สิหมั่นสังเกตเจ้าของเด้หาเทื่อพี่เดียาคุณผู้ชมนี่เกิดปวดฉี่นะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ปวดปัสสาวะนี่อย่าพากันอดเด้อค่ะ
แม่น ค่ะ
ติดเชื้อได้เด้ค่ะคันเกิดมีอาการผิดปกติให้ฟ้าวไปพบคุณหมอนะคะคันเทื่อพ้อในระยะเริ่มแรกอยู่นี่ก็สิรักษาได้ทันเด้ หายได้เด้ค่ะบ่แม่นหายบ่ได้เด้นะคะ
อืม
มีโอกาสหายได้ แต่เฮาต้องฟ้าวไปแล้วก็ลดพฤติกรรมของเจ้าของนี่ล่ะอย่างสูบยาอย่างเสียเพิ่นก็เลยว่าพ้อในผู้ชายหลายกว่าว่าซั่นเถาะ
ค่ะ